เรื่องของเด็กแว้นป่วนเมืองนี้ก็สร้างปัญหาไม่รู้จบมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพนะในช่วงคืนวันเสาร์ต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันอาทิตย์ตี 3ตี 4 มารวมตัวกันค่ะคุณผู้ชมจะแว้นแข่งกันนะคะเอ้าเดี๋ยวเราจะมีผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูว่าเมื่อคืนล่าสุดหลังจากเป็นปัญหาเนี่ยยังรวมตัวกันอยู่ไหมแต่ให้ดูปัญหาที่ชาวบ้านเขาต้องเจอกันก่อนค่ะ
ครับ
เนี่ยเห็นไหม
ยึดถนนไปหนึ่งเลนเลยอะเลนซ้ายสุดอะดูสิ
ใช่ ทำตัวเหมือนเจ้าของถนนเลยเอางี้ดีกว่านำรถจักรยานยนต์มากกว่า 20 คันเนี่ยมาปักหลักนะบนถนนนิมิตใหม่ฝั่งขาเข้าใกล้สามแยกวัดแสนสุขแขวงและเขตมีนบุรีกรุงเทพคุณผู้ชมดูเวลา ตี 3:44 นาทีของวันอาทิตย์ก็คือคืนวันเสาร์ต่อเนื่องมาถึงเช้าวันอาทิตย์อ่ะคนเขาจะหลับจะนอนอ่ะถูกต้องไหมวันหยุดมาเจอเนี่ยค่ะสร้างความเดือดร้อนรำคาญจนชาวบ้านเขาชุดนอนไม่ได้นอนอ่ะจะไปหลับได้ยังไงอ่ะมันรำคาญแบบนี้นะคะเรื่องนี้เอามาโพสต์ไว้ในโซเชียลพร้อมกับตั้งคำถามว่าตำรวจไปไหน
ครับ
ทำอะไรอยู่ลูกเพจก็มาตอบสงสัยว่าตำรวจก็คงหลับอยู่เพราะกลางวันตั้งด่านกวดขันไปแล้วอันนี้มีอยู่ในคอมเมนต์ไงเพราะเขาถามไง
อย่าว่า โอ้อย่าว่าอย่างนั้นเดี๋ยวตำรวจก็เสียกำลังใจหมดคือบางทีเนี่ยตำรวจก็ไปแล้วพอไปตอนที่ไปเนี่ยเขาก็หนีไปไง
อ้าว
พอผ่านการไปตรวจสอบจุดนั้นปุ๊บตำรวจไปได้ไม่นานก็มารวมตัวกันใหม่ซึ่งมักจะเป็นแบบนี้นะก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจด้วยนะครับทีมข่าว
อะไรอย่างนี้
7HD ของเราลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านครับช่วง2ปีมาเนี้ยนะว่าเด็กแว้นกลับมาจับกลุ่มกันอีกครั้งโดยเฉพาะตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปและแม้ที่พักจะอยู่ห่างจากถนนใหญ่ไป300เมตรก็ยังได้ยินเสียงเร่งเครื่องยนต์เสียงเบิ้ลเครื่องอ่ะบึ้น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 เนี่ยนะจนบางคืนนะถึงกับสะดุ้งตื่นกลางดึกเลยครับ
เราก็มันได้ยินเสียง
มันดังไหมพี่
มันดังเท่าไหร่ก็เราก็ไม่แน่ใจไง สะดุ้งนะมันเสียงดังเพราะมันเบอร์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 ก็บางทีก็ตำรวจก็มาไล่นะ
เห็นไหมตำรวจมาไล่ไล่แป๊บหนึ่งก็กลับมาใหม่
แล้วก็มารวมตัวกันคือมันไม่ใช่แค่เสียงดังอย่างที่พี่เขาบอกนะมันอันตรายอ่ะกับผู้ใช้รถใช้ถนนคนร่วมทางอื่นๆน่ะมาครองถนนแบบนี้นะคะทีนี้เมื่อคืนนี้ทีมข่าวของเราลองย้อนกลับไปดูจุดที่เมื่อสักครู่นี้ที่รวมตัวกินไปหนึ่งเลนน่ะ
ครับ
ดูสิว่าจะยังอยู่ไหมปรากฏ ไม่มี
เห็นไหม
ไม่มีเพราะอะไรล่ะก็มันเป็นข่าวไง
อ๋อ
คือพอไม่เป็นข่าวก็รวมตัวกันแต่พอเป็นข่าวตำรวจออกตรวจและเนี่ยกำลังจับจ้องอยู่นักข่าวลงพื้นที่ก็หายไปแต่ชาวบ้านเขาบอกเชื่อไหมเดี๋ยวพอเรื่องเงียบมาอีก
ครับ มาอีก
ด้านตำรวจสน.มีนบุรีก็ยืนยันไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะเมื่อคืนก็เพิ่งส่งสายตรวจไปขับไล่อีกชุดหนึ่งไปสกัดจับได้ตัวผู้กระทำความผิดด้วยสอบสวนรู้ว่า กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ก็เป็นวัยรุ่นในพื้นที่นะคะ เดี๋ยวรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะเอาผิดตามกฎหมายกันต่อไป
นี่ฮะโอ้ต้องระมัดระวังแล้วก็แจ้งข่าวเข้ามานะครับแล้วก็ฝากตำรวจทุกพื้นที่เลยกวดขันเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ